รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับวันนี้ อี พี หนึ่งนะครับ หาปลาส่อยครับ
หาปลาส่อยครับ
มันต้องทำคือคือหน่อยเป็นไงมึงเอาหันหน้ามองยังไงเอ้ย เร็วๆ
ไปรีบรถป่า
แหม จะต้องไปตัดให้มันซิดคำนี่ แหม
ดูไหมนี่เหงื่อแตกยังก็เม็ดข้าวโพด เห็นไหมเหงื่อแตกยังก็เม็ดข้าวโพด
น้องขอปลาสักสี่หักหน่อยแล้ว
เหงื่อไปทำไม
ไม่โชยเนี้ย
เอาเอาเลยมึงหันมึงดีกว่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมองครับ
หันหน้ามามองอะไร
ขอปลาสักสี่หักหน่อยดิ ไม่ฉันสองตัว
มึงจะไปแกล้งเขา
ไข่นี่